สวัสดีครับ ผมปลื้ม และคุณกำลังชม Meplus Channel ในรายการตอนนี้นะครับ เราจะมาทำขาตั้งไฟจากท่อ PVC กัน สำหรับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะได้ดูตอนที่เกี่ยวกับ Soft Box DIY Soft Box นะครับที่เราทำ Soft Box ใช้เองในสตูดิโอเป็นไฟที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นไฟถ่ายรายการ ซึ่งไฟนี้เนี่ยเราก็ลอกแบบมาจากไฟที่เขาใช้ในการให้จัดแสงในการถ่ายภาพจริงๆนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราจะมาทำขาตั้งสำหรับติดเจ้า Soft Box กันนะครับ ซึ่ง Soft Box เนี่ยนะครับเออจริงๆผมใช้อยู่นะ แต่ว่า soft box ที่เราทำกันในตอนก่อนๆนะครับ ก็จะทำจากโคมไฟแบบหนีบแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครได้ดูตั้งแต่ตอนที่ผมสร้างเวิร์กช็อปอันนี้นะครับ จะจะรู้ว่าผมใช้เหล็กฉากเนี่ยทำโครงสร้างส่วนใหญ่หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยปกติเวลาที่ผมใช้ soft box ในการถ่ายรายการเนี่ยนะครับ ผมก็จะหนีบเข้ากับโครงสร้างของเหล็กฉากได้เลยนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีหลาย ๆ ครั้งครับที่ผมอยากจะเอา soft box เนี่ยไปให้แสงในจุดต่างๆ ที่เป็นจุดแบบลอยตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเราต้องใช้ขาตั้งเป็นขาตั้งไฟนะครับ จริง ๆ แล้วผมมีขาตั้งไฟแบบแบบ แบบไม่รู้เป็นกึ่งกึ่ง professional แล้วกันนะ คือผมจะไม่บอกว่าผมซื้อของ professional มา ผมไม่ได้ซื้อของแบบแพงขนาดนั้นนะครับ ก็จะเป็นจะเป็นขาตั้งไฟที่เขาใช้กันนะครับ ซึ่งก็จะมีขาย ซึ่งราคามันก็จะค่อนข้างสูงนะ ก็จะทำจากจากอลูมิเนียมนะครับ เดาว่าเป็นอลูมิเนียมแล้วกันนะ ที่มีขาตั้งแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถยืดหดได้แบบนี้ ซึ่งจริง ๆ แล้วมันใช้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ผมซื้อมันมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมใช้มันน้อยมากเลย แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้ใช้เยอะเหมือนที่ผมไม่ได้ใช้เยอะเนี่ย บางทีแล้วถ้าซื้อมันมันก็ไม่คุ้มนะครับ มันอาจจะเปลืองตังค์ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริง ๆ แล้วผมว่ามันมีวิธีที่เราสามารถใช้ท่อ PVC มาทำขาตั้งแบบนี้ได้นะครับ โอเค ทีนี้สิ่งที่ผมจะทำในวันนี้นะครับ ก็คือขาตั้งแบบนี้นะครับ อธิบายก่อนก็คือข้อดีของมันข้อหนึ่งก็คือมันสามารถปรับความสูงได้นะครับ มันมีฐานที่ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็มีโครงสร้างที่ทำให้ปลายมันไม่งนเงนมาก ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมั่นคงเนี่ยเพื่อนๆสามารถเอาขวดนมใส่น้ำนะครับ มาวางทับได้หรือว่าเป็นกระสอบทรายหรือว่าเป็นถุงทรายนะครับ เอามาวางทับที่ฐานได้ ที่สำคัญคือราคาไม่แพงนะครับ แล้วก็สร้างง่ายมากๆครับ ทีนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเจ้านี่มันสร้างยังไงนะครับ ไปชมกันเลยครับ วัสดุและอุปกรณ์ในวันนี้นะครับจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ในการตัดท่อ PVC นะครับ ไขควง ในส่วนของท่อ PVC เนี่ยนะครับจะมี สอง ขนาด คือขนาดครึ่งนิ้วกับสามส่วนสี่นิ้ว ครึ่งนิ้วเนี่ยจะมีแค่ สอง ชิ้นนะครับ ก็คือชิ้นนี้ยาว หนึ่ง เมตรนะครับ กับข้อต่อ สาม ทาง หนึ่ง ชิ้น ส่วนสามส่วนสี่นิ้วนะครับจะมียาว หนึ่ง เมตร หนึ่ง ชิ้น ยาว แปดสิบ เซนนะครับ สอง ชิ้นก็คืออันนี้นะครับ ยาว สิบ เซน สิบ ชิ้น ข้องอ เก้าสิบ องศานะครับ สี่ ชิ้น ข้อต่อ สาม ทาง ห้า ชิ้นนะครับ แคมก้ามปู สี่ ชิ้น เข็มขัดรัดท่อนะครับ หนึ่ง ชิ้น เข็มขัดรัดท่อนะครับก็จะมีแบบที่หาซื้อง่ายๆอยู่ สอง แบบนะครับ แบบทางขวามือนี้นะครับจะต้องใช้ ไขควงหัวแบนนะครับหรือว่าหกเหลี่ยมนะครับในการไขซึ่งอาจจะไม่ค่อยสะดวกนัก ส่วนแบบซ้ายมือนะครับก็จะเป็น แบบที่เราสามารถใช้มือเนี่ยขันได้นะครับแบบนี้ก็จะใช้สะดวกกว่าก็อาจจะหายากกว่านิดนึงแล้วก็ราคาแพงกว่าแบบทางขวามือนิดนึงนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็เหมาะสมกับงานนี้มากกว่าเพราะเราไม่ต้องการเอาไขควงมาไขทุกครั้งที่เราจะต้องการปรับความสูงของขาตั้งนะครับ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นสกรูกับนัทนะครับสกรูเนี่ยเราใช้ขนาดสี่มิลลิเมตรยาวแปดมิลลิเมตรนะครับเป็นหัว P นะครับเป็นหัวกลมๆแบบนี้ เราใช้ทั้งหมดสองชุดนะครับ ขั้นตอนการประกอบนะครับก็ง่ายมากๆเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ส่วนฐานกันก่อนนะครับโอเคส่วนฐานนะครับเราจะมาต่อข้อต่อทั้งหมดนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีเส้นวิ่งผ่านตรงกลางนะครับแบบนี้นะครับก็คือจะใช้ท่อท่อนสั้นทั้งหมดนะครับโอเคครับเราจะเริ่มประกอบกันเลยนะครับจับตาดูให้ดี โอเคครับเมื่อประกอบเข้าที่แล้วนะครับเราก็จะ อัดให้มันแน่นนะครับ ในโปรเจกต์นี้นะผมจะไม่ติดกาวนะครับเพราะว่าเราอาจจะไม่ได้ต้องการให้มันอยู่ตลอดไปขนาดนั้น โอเคสังเกตว่าผมจะต่อให้ข้อต่อสามทางนะครับมีด้านที่ชี้ขึ้นข้างบนทั้งสามอันนะครับขั้นต่อไปนะครับเราจะนำท่อ ท่อยาวนะครับเป็นท่อหนึ่งเมตรนะครับเสียบเข้าไปตรงกลาง นี้ ปรับให้ตรงตั้งฉากนะครับแล้วเราก็จะนำท่อท่อน สั้นลงมาเป็นแปดสิบเซนนะครับเสียบด้านข้างแบบนี้ และเมื่อประกอบเสร็จนะครับจะได้โครงสร้างหน้าตาแบบนี้นะครับ ในขั้นต่อไปนะครับเราจะนำเอาแคลมก้ามปูสองอันนะครับมายึดติดกันด้วยสกรูและนัทนะครับ วิธีประกอบก้ามปูเข้าด้วยกันนะครับก้ามปูเนี่ยจะมีรูตรงกลางสำหรับใส่สกรูอยู่แล้วนะครับเราก็นำมาชนกันนะครับแบบนี้จะหันด้านไหนก็ได้นะครับแล้วเราก็เอาสกรูตัวผู้นะครับใส่เข้าไป แบบนี้นะครับแล้วก็ เอาตัวเมียใส่เข้าไปอีกด้านหนึ่ง แล้วเราก็ใช้ไขควงนะครับ ขันให้แน่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้ก้ามปูแบบนี้ติดกันนะครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำมาแคลมกับท่อตรงกลางนะครับก้ามปูที่ผมใช้เนี่ยนะครับมันจะเป็น ก้ามปูที่สำหรับท่อไฟฟ้านะครับซึ่งมันจะมีขนาดเล็กกว่าท่อน้ำนิดนึงนะครับมันก็จะค่อนข้างคับนิดนึงแต่ว่าสาเหตุที่ผมใช้แคลมก้ามปูของท่อไฟฟ้าเนี่ยเพราะว่าผมหาแคลมก้ามปูของท่อน้ำที่เป็นสีขาวไม่ได้นะครับ ถ้าใครที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับขนาดต่างๆของท่อ PVC นะครับสามารถกลับไปดูตอนที่ ยี่สิบสาม ได้นะครับท่อ PVC กับงาน DIY นะครับผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับขนาดของท่อและการเลือกใช้ท่อ PVC เอาไว้ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะนำท่อข้างๆทั้งสองอันเลยนะครับมา มาประกบเข้าไปนะครับแบบนี้ โอเคท่อ PVC สองข้างนะครับก็จะมีหน้าที่ช่วยประคองท่อตรงกลางไม่ให้งนเงนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต่อขึ้นไปสูงขึ้นไปอีกนะครับ ขั้นต่อไปนะครับผมจะบากท่อนท่อตรงกลางนะครับให้เป็นร่องเล็กๆลงไปนะครับโดยใช้เลื่อยญี่ปุ่นนะครับ ผมจะทำการบากตรงกลางนะครับ ค่อยๆนะครับ อ่าประมาณนี้ลึกประมาณใบเลื่อยนะครับจริงๆกะๆเอานะครับเราก็จะได้ปลายท่อที่เป็นสล็อตแบบนี้เป็นช่องมันมาแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะนำเอาเข็มขัดรัดท่อนะครับมาสวมลงไปตรงกลางแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วผมจะนำเอาท่อครึ่งนิ้วนะครับสวมเข้ากับข้อต่อสามทางแบบนี้นะครับแล้วก็เสียบมันเข้าด้วยกันแบบนี้ มันจะพอดีกันเลยนะครับเพราะว่าขนาดมันพอดีกันนะครับ โอเคนี่ข้อต่อสามทางนะครับก็ช่วยให้เราสามารถดึงท่อนนี้ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่ายนะครับแล้วก็จะเป็นส่วนที่เราใช้ในการจับกับโคมไฟนะครับ ส่วน เข็มขัดรัดท่อเนี่ยนะครับจะเป็นตัวรัดให้แน่นนะครับสมมุติว่าเราต้องการเซตขนาดนะครับความยาวความสูงของเสาเนี่ยประมาณนี้นะครับเราอยากให้มันอยู่ตรงนี้ตลอดไปเนี่ยเราก็ขันให้แน่นนะครับเมื่อเราไขจนแน่นแล้วเนี่ยนะครับ เข็มขัดรัดท่อเนี่ยจะไปบีบ PVC สองชิ้นให้หนีบเข้าด้วยกันกับท่อตัวในนะครับทำให้ไม่สามารถกดลงได้นะครับแบบนี้นะครับแค่นี้ครับก็เป็นอันเรียบร้อยครับ ในแบบที่ผมออกแบบเนี่ยมันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับอย่างที่บอกไปแล้วคือผมใช้ก้ามปูสำหรับท่อที่มันเล็กกว่าท่อนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะค่อนข้างบีบตรงกลางนะครับเวลาเราเลื่อนแกนขึ้นลงเนี่ยมันจะค่อนข้างฝืดตรงนี้ถ้าเกิดผมถอดก้ามปูตัวนี้ออกแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นลงได้ง่ายกว่ามากนะครับเพราะว่ามันไม่ถูกบีบตรงนี้เนาะก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกครับว่าเราสามารถใช้ท่อเป็นท่อสีฟ้าก็ได้นะครับจริงๆใช้ท่อสีฟ้าแล้วพ่นสีก็ได้แต่ว่าผม โรคจิตอะชอบอะไรสีเดียว <laughs> นะครับโอเคถ้าเพื่อนๆมีไอเดียเกี่ยวกับตรงนี้นะครับก็สามารถเสนอเข้ามาได้ครับผมอยากรู้ว่าจะทำยังไงเหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยถ้ามันไม่นับเรื่องฝืดเนี่ยมันก็ใช้ได้ดีมากๆทีเดียวนะครับทีนี้วิธีการใช้งานนะครับเราก็จะวางมันกับพื้นนะครับ แล้วเราก็จะคลายเจ้าเข็มขัดรัดท่อตรงนี้นะครับเพื่อให้เราสามารถความสูงได้นะครับในในขาตั้งกล้องแบบเดิมๆที่เราใช้กันเนี่ยนะครับมันก็สามารถปรับความสูงได้เหมือนกันแต่ว่าตรงส่วนปลายเนี่ยมันทำไว้สำหรับสวมกับ softbox หรือว่าอุปกรณ์การถ่ายภาพที่เป็นเฉพาะของมันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราใช้โคมไฟแบบหนีบถ้าปกติผมใช้ขาตั้งไฟแบบมาตรฐานนะครับผมต้องไปหนีบแบบนี้ซึ่งบางทีมันหนีบยากนะครับ ที่ผมออกแบบให้มันมีตัวสามทางอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับเพราะว่ามันสามารถใช้ในการหนีบหลอดไฟได้ง่ายนะครับมันมีพื้นที่พอที่ให้ตัวนี้หนีบได้แล้วมันไม่ต้องเอียงซ้ายเอียงขวานะครับอย่างที่บอกคือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆกลัวมันจะงนเงินนะครับสามารถหาหาอะไรหนักๆวางที่ฐานได้อาจจะเป็นอิฐบล็อกหรืออะไรก็ได้นะครับอย่างนี้นะครับพอเราปรับความสูงได้แล้วนะครับ เราก็ล็อก ในความสูงที่เราต้องการนะครับแค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่นำเอาท่อ PVC มาปรับใช้นะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถลดต้นทุนนะครับแล้วก็สามารถถ่ายวิดีโอได้อย่างมืออาชีพมากขึ้นนะครับคือผมก็ไม่ใช่มืออาชีพด้านนี้หรอกนะแต่ว่าผมว่าแค่นี้มันก็มันก็ดูดีเวลาเราใช้ไฟจัดไฟสวยๆเนี่ยมันจะทำให้รายการดูดีขึ้นนะครับก็หวังว่าจะเป็นไอเดียอีกไอเดียหนึ่งรายการอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ความยาวท่อต่างๆที่ผมใช้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงขนาดได้แต่ว่าผมจะทิ้งขนาดที่ผมทำไว้ใน ด้านล่างของวิดีโอนะครับ เพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ และผมก็มั่นใจนะครับว่าถ้าเพื่อนๆทำขาตั้งไฟด้วยตัวเองเนี่ยเพื่อนๆอาจจะมีไอเดียอะไรบางอย่างที่บรรเจิดกับผมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆดูวิดีโอนี้แล้วเนี่ยเกิดไอเดียนำไปทำขาตั้งไฟของตัวเองนะครับ ก็อย่าลืมถ่ายรูปมาแชร์กันใน Facebook นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Meplus Hobby ครับและเช่นเคยครับ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อติชมรายการนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้ากับรายการ DIY ดีๆ ที่นี่ Meplus Channel ครับ สวัสดีครับ นี่ราคาต่างกันหลายเท่าเลยนะ <laughs>